สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ แล้วก็เว็บขุดด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจคลิปคลิปไหนก็เลือกทำกันได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็ คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาอัปเดตการ ถอนเว็บของ DigiByte นะครับ ก็ DigiByte Mining Pro นะครับ เว็บนี้ก็หน้าแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนนะครับ หน้านี้ อันนี้จะเป็นของสายลงทุนนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของสายฟรีนะครับ สายฟรีก็จะได้ ขุดได้อยู่ที่วันละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง DGB ต่อวันนะครับ ก็จะขุดได้ฟรีแค่ สาม วันนะครับ ก็กำไรรวมจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม DGB นะครับ โอเคประมาณนี้ ก็มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบแปด คนนะครับ การลงทุนก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จ่ายทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ โอเค เว็บนี้ก็ยังเว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ เว็บนี้ก็วิธีการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอาที่อยู่ของกระเป๋า DigiByte มาใส่นะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดเริ่มขุดได้เลยนะครับ โอเค เราก็รอหน้าเว็บสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้ ตอนนี้กำลังขุดของผม เวลาขุดของผมได้หมดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ ขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้ถอนออกไปแล้วนะครับ ของเว็บนี้ ก็วิธีการเช็คในกระเป๋า Faucet Pay นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกลับมาหน้า Faucet Pay อย่างนี้นะครับ เข้ามาที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น Bitcoin นะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ โอเค นี่นะครับ ผมก็ได้ถอนมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ถอนมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ผมก็ได้ถอนมา เท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองเข้าไปเช็คก่อนนะครับ เราก็ลองเข้าไปดูที่คำว่าบัญชีของเรานะครับ เข้ามาตรงที่คำบัญชี หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็คำว่า Account นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาดูตรงที่คำว่าถอนออกตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ถอนไปอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง นะครับ สองหนึ่ง ก็โดนหักค่าธรรมเนียมไปพอสมควรนะครับ สถานะตรงนี้ก็ขึ้นคำว่าจ่ายแล้วนะครับ โอเค เลขตรงนี้ก็ตรงนี้นะครับ เวลาที่ผมถอนออกไปนะครับ โอเค นี่นะครับ เหรียญก็เข้าแต่อาจจะโดนหักค่าธรรมเนียมเยอะหน่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้ เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่คนไหนที่กำลังขุดอยู่นะครับ วันนึงเพื่อนๆก็ถอนได้แล้วนะครับ ของเว็บนี้ โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ หรือว่าเพิ่งมาดูนะครับ ที่ยังไม่เคยสมัคร เดี๋ยวผมจะมาอธิบายใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็เราสมัครมาครั้งแรกเราจะได้กำลังขุดฟรีอยู่ที่ สาม วันนะครับ เขาจะให้เราขุดฟรีอยู่ที่ สาม วันนะครับ ของสายฟรีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนทั้งหมดนะครับ ได้กำลังขุด หนึ่งร้อย H ทับ S นะครับ ก็จะเป็นเวลา หนึ่งร้อยหกสิบ วันนะครับ ก็วันหนึ่งจะได้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราทำครบ หนึ่งร้อยหกสิบ วัน เราจะได้อยู่ที่ สามสิบสอง DGB นะครับ แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ ก็ซื้อในราคาที่ สิบ DGB นะครับ ลงทุนมากสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น DGB นะครับ โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น Account นะครับ ก็คือเอาไว้เช็คอย่างที่ผมเช็คเมื่อกี้ เพื่อนๆสมัครมาครั้งแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมาอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงอีเมลของเราให้มาเรามาอัปเดต เอาลิงก์กระเป๋าออกนะครับ แล้วเราเอาอีเมลเรามาใส่นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่รหัสผ่านปัจจุบันนะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเชิญเพื่อนนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ที่กดสมัครต่อจากลิงก์ของผมนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นรายได้พันธมิตร ก็เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ เพิ่งมาดูตรงอัปเดตการถอน เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้แปะไว้ให้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการฝากนะครับ ตรงนี้จะเป็นถอนออกนะครับ ตรงนี้นะครับ การฝากก็ไม่มีนะครับ ผมไม่ได้ทำการฝากนะครับ ผมขุดฟรีนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการถอนออกของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งซื้อที่รอดำเนินการนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นโปรแกรมพันธมิตรนะครับ เว็บก็อาจจะขึ้น Error อย่างนี้บ้างนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ refresh อย่างนี้นะครับ โอเค การอัปเกรดนะครับ ก็ต้องเราต้องอัปเกรดเป็นพรีเมียม เอาง่ายๆว่าเราต้องลงทุนก่อนนะครับ ถ้าเราลงทุนเราจะได้กำไร สี่เปอร์เซ็นต์ จากการเชิญเพื่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการจ่ายนะครับ ถ้าสมัครมาครั้งแรกจะได้กำลังขุดฟรีอยู่ที่ สิบ H ทับ S นะครับ สำหรับสมัครครั้งแรกนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการจ่ายนะครับ ก็ สิบ รายการจ่ายครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้ มีเพื่อนๆถอนไปด้วยนะครับ แล้วก็การฝากก็มีคนที่ฝากเข้ามาด้วยนะครับ โอเค ก็การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ เพื่อนๆต้องรับยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ ถ้าเราคิดจะลงทุนนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ก็เพื่อนๆติดขัดตรงไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหนหรือกำลังศึกษาอะไรอยู่นะครับ หรือไม่เข้าใจเพื่อนๆก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ เขาก็จะมีบอกไว้แบบละเอียดนะครับ นี่นะครับ ละเอียดยิบเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ห้ามสมัครบัญชีซ้ำนะครับ ประมาณนี้ น่าจะห้ามสมัครบัญชีซ้ำนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นติดต่อเรานะครับ ติดต่อเราก็คือติดต่อเจ้าของเว็บนะครับ ว่าเว็บมีปัญหาอะไรหรือเราติดขัดตรงหาบัญชีเราติดขัดปัญหาอะไรนะครับ ก็ให้เราใส่ชื่ออีเมลนะครับ แล้วก็ชื่อเรื่องนะครับ แล้วก็ข้อความแล้วกดส่งไปได้เลยนะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นการอัปเดตการถอนนะครับ เว็บนี้ก็ถอนไม่เกิน น่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ เหรียญก็เข้าเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็พอเราขุดครบ สาม วันนะครับกำลังขุดของเพื่อนๆก็จะหายไปประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมมาอัปเดตเว็บขุดเว็บเคมเว็บบอทอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค เว็บนี้ก็มีเพียงคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ